สลับมาดูเรื่องนี้นะครับสวนสัตว์ที่บึงฉวากแจ้งข่าวเศร้าครับน้องธันวาที่เป็นช้างป่าจากไปอย่างสงบเมื่อคืนหลังจากที่พยายามรักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้นครับ เพจสวนสัตว์บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพน้องธันวาเป็นลูกช้างป่าเพศเมียที่เข้ารับการรักษาที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากเขียนแคปชั่นว่าไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานแล้วหลับให้สบายนะธันวา คือน้องธันวาเนี่ยเป็นลูกช้างป่าที่พระธุดงค์ไปเจอในป่าอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยเข้าไปช่วยเหลือประสานส่งต่อมาดูแลที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากพร้อมกับตั้งชื่อให้มันนะครับจากการตรวจสอบสุขภาพเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกน้องธันวามีอาการอ่อนแรงขาดสารอาหารตามเนื้อตัวมีบาดแผลคาดว่าน่าจะเดินแล้วก็ลื่นไถลในป่าเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลากดินลื่นเป็นดินเลนนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้องธันวาพลัดหลงกับโขลงด้วย โดยที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ดูแลรักษาอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องพาไปเดินออกกำลังกายทุกวันจนมันเนี่ยเริ่มกลับมามีเรี่ยวมีแรงนะครับตอนแรกก็ดูเหมือนจะดีกระทั่งเมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาน้องธันวาเนี่ยเริ่มมีอาการหลับไม่เต็มที่แล้วก็ซึมลงต้องกระตุ้นให้ตื่นนอนก่อนที่เช้าของวันนี้น้องธันวาจะจากไปอย่างสงบโดยมีคนที่เข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากนะครับ ด้านนายอนันต์ศรีผุดผ่องหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากและศูนย์พัฒนาจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากเปิดเผยว่ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าจะทำการชันสูตรและเก็บตัวอย่างอวัยวะภายในส่งตรวจชันสูตรที่ห้องแลบสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติกรมปศุสัตว์เพื่อรายงานผลกันต่อไป รวมทั้งได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลก่อนจะนำร่างไปฝังด้วยนะครับ